Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะเอาบทความวิจัย บทความวิชาการนะครับ ที่ได้อ่านแล้วก็นำมาสรุปนะครับ ตอนแรกเนี่ยมีความตั้งใจว่าอยากจะทำเป็นประจำทุกสัปดาห์ แต่ว่าอย่างที่บอกนะตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่า จะได้อ่านแล้วมาสรุปได้แบบ ประเภทที่ว่าสัปดาห์ละหนึ่งบทความเป๊ะๆหรือเปล่านะครับ เอาว่าถ้าเข้าที่เข้าทางยังไงเนี่ย อาจจะมาเป็นอีกหนึ่งธีมแล้วกันนะครับสำหรับ Nopadol's Story นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยก็เฉลี่ยเฉลี่ยแล้วกันนะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้เอาบทความวิจัยหรือบทความวิชาการมาสรุปเลย สัปดาห์นี้ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เดี๋ยวเอามาสรุปดีกว่านะครับ วันนี้เนี่ยผมจะนำมาจาก จะเป็นบทความที่เกี่ยวกับ goal setting เหมือนเดิมนะครับ มาจากหนังสือเขาจะเรียกว่าหนังสือรวมบทความที่ชื่อว่า New Developments in Goal Setting and Task Performance นะครับซึ่งเขียนโดยปรมาจารย์ หรือจะเรียกว่า edit ดีกว่า edit ก็คือเป็นบรรณาธิการนะโดยปรมาจารย์ทางด้าน goal setting นะครับ คืออาจารย์เอ็ดวิน เอล็อกกับอาจารย์แกรี่ พีลาทามนะทั้งสองท่านนี้ถ้าเกิดใครศึกษาเรื่อง goal setting เนี่ยน่าจะเคยได้ยินชื่อท่านนะครับ เพราะว่าคำว่า goal setting theory ก็มาจาก 2 ท่านนี้นะ บทความที่วันนี้จะเอามาฝากนะครับ คือบทความที่ชื่อว่า Stretch Goal Risk Possibility and Best Practice นะ ซึ่งเขียนโดยอาจารย์สตีฟเคอร์นะสตีฟเคอร์ไม่ใช่นักบาสเกตบอลนะครับ เป็นชื่ออาจารย์นะครับ แล้วก็อาจารย์ดักลาสเลอพาเล่นะครับ ทั้งสองท่าน มาจาก มหาวิทยาลัยที่ ชื่อนะครับ ชื่อบอกว่าเป็น Provost Chancellor University นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งเป็น Associate Professor of Business Newark College นะครับ เป็น Senior Director แล้วก็ Dean of Graduate Study Chancellor University คือเป็นผู้บริหารระดับสูงทั้งสองท่านเลยนะครับ ผมเล่าให้ฟังคำว่า stretch goal เนี่ยมันแปลว่าอะไรก่อน stretch goal ก็คือการตั้งเป้าที่มันยากๆ ที่มันท้าทายนะ ถ้าเราเคยได้ยินคำว่า OKR เราจะพบว่าหนึ่งใน super power ของ OKR ก็คือการตั้งเป้าที่ท้าทายนะครับ แต่ในบทความนี้เนี่ยชวนเรามานั่งคิดว่าการตั้งเป้าที่ท้าทายเนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งโอกาส แล้วมันอาจจะเป็นทั้งความเสี่ยง แล้ว เขาก็มีบทแนะนำว่า เอ๊ะเราจะตั้งเป้ายังไง ให้มันเป็น best practice ให้มันเป็น ท้าทายแต่ว่าไม่เกิดให้ก่อผลเสีย คราวนี้ผมก็ทำการสรุปมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในบทความอันนี้ซึ่งจะเอามาฝากนะ เอาละเราเริ่มต้นอย่างนี้ฮะในบทความเริ่มต้น เขียนออกมาว่า goal ที่ยากเนี่ย ถ้าเราทำได้สำเร็จเนี่ย มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัม เคยไหมฮะที่เราตั้ง goal อะไรที่มันท้าทายมากๆอ่ะผมยกตัวอย่างเช่นมาราธอนแล้วกัน มาราธอนเนี่ยคง น้อยคนนะที่จะบอกว่าโอ้ง่าย ยกเว้นว่าท่านเป็นคิปโชเก้ฮะ คือถ้าเป็นคนทั่วๆไปเนี่ยมาราธอนเป็น goal ที่ยาก แต่ผมสังเกตเนี่ยว่าคนส่วนใหญ่นะ พอไปจบมาราธอนแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่จะไม่จบแค่มาราธอนเดียวนะหลายคนพอจบมาราธอนที่ 1 ก็ไปมาราธอนที่ 2 3 4 5 6 7 เลย เพราะนั้น goal ที่ยากเนี่ยถ้ามันทำสำเร็จเนี่ยข้อดีมันจะเกิดโมเมนตัม แต่มันมีความเสี่ยงครับ คือถ้าเกิดตั้ง goal ที่มันยากเกินไปนะ แล้วมันล้มเหลวเนี่ย มันจะเกิดผลลบ คือมันจะท้อใจแล้วเราก็ทำให้ไม่อยากทำเพราะนั้นเนี่ย มันจะมีหนังสือหลายเล่มเลยฮะที่บอกว่าเฮ้ยเวลาตั้งตอนแรกอย่าเพิ่งตั้งยากๆเนาะให้ตั้งให้มันง่ายๆก่อนให้มันเกิด ความรู้สึกที่ดีก่อนในการ achieve goal แล้วค่อยขยับไปเรื่อยๆนะถ้าจะเทียบมาราธอนเนี่ยสมมุติว่าคนไม่เคยวิ่งเลยเนี่ย แล้วบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะออกวิ่งมาราธอนส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไม่จบ คราวนี้วิ่งไป 5 โล 10 โลไม่ไหวแล้ว ต่อไปเขาก็จะไม่อยากวิ่งมาราธอนนะเพราะนั้นถ้าเกิดไปถามคนที่จบมาราธอนหรือถามนักวิ่งต่างๆเขาบอกถ้ายังไม่เคยวิ่งไปวิ่ง 1 โลก่อน 2 โล 5 โล 10 โล half marathon แล้วค่อยเป็นมาราธอนใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอก goal ที่ยากถ้าทำสำเร็จแน่นอนเกิดโมเมนตัมแต่ถ้าล้มเหลวมันจะท้อใจ ในบทความนี้เล่าถึง case study อันหนึ่งครับ เป็น case study ของ GE หรือ General Electric แต่เป็นเคสสมัยแจ็คเวลซึ่งท่านเพิ่งเสียชีวิตไปนะแจ็คเวลก็เป็นอดีต CEO ของ GE เป็น CEO ในตำนานนะ เขาบอกว่าแจ็คเวลเนี่ยหลังจากเข้ามาเป็นประธานของ GE ในปี 1981 เนี่ย GE ก็เปลี่ยนการตั้งเป้าหมายเลย อย่างแรกที่ GE เปลี่ยนนะ คือเขาใช้หลักการของ SMART อ่ะหลายคนคงเคยได้ยินหลักการของ SMART นะ S SMART เป็นตัวย่อใช่ไหม S ตัวแรกก็คือ specific คือเวลาตั้งเป้าเนี่ยจะต้องตั้งที่มันเฉพาะเจาะจง อย่าบอกว่าดีดีมาก คุณต้องบอกเลยยอดขายเท่าไหร่ กี่ร้อยล้าน กี่พันล้านบอกมา อันที่ 2 คือ measurable คือมันต้องวัดผลได้นะ ตั้งเป้าแบบสุดยอดมันยังวัดไม่ได้ สุดยอดแปลว่าอะไรนะ ตัวที่ 3 คือ A คือ attainable คือสามารถไปได้ถึงนะครับ attain นะครับ สามารถไปได้ถึง R สำหรับตัวของ Smart ใน GE เนี่ย R ของเขาคือ result oriented นะ result oriented คือเราตั้งที่ผล เราไม่ได้ตั้งที่ input หรือ process เราตั้งที่ output หรือ outcome เลย result oriented นะแล้ว T ก็คล้ายๆกับอันอื่นก็คือ timely เนาะมีกำหนดระยะเวลาชัดเจนว่าภายใน 1 ไตรมาสภายใน 1 ปีนะครับ สำหรับ ที่ GE ณขณะนั้นเนี่ยเขาจะมีการตั้งเป้าที่ทำได้ภายใน 3 เดือนเพราะนั้นเขาจะไม่ได้ตั้งเป้า 20 ปี 30 ปีไม่ใช่นะภายใน 3 เดือนนะ แล้วทุกครั้งเนี่ยที่เขาตั้งเป้าเนี่ยเขาจะมี 2 คำถามเสมอประกบนะคำถามแรกคือ มัน realistic ไหมคือมันเป็นไปได้เปล่ามันมีความเป็นจริงไหมนะครับอันนั้นคือความหมายแรกนะ อันที่ 2 คือ ทำได้ภายในระยะเวลาและทรัพยากรที่กำหนดหรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเหลือเฟือ เราไม่ได้มีเวลาเหลือเฟือ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีคำถามว่าแล้วคุณทำได้ภายใต้ข้อจำกัดอันนี้หรือเปล่านะ อันนี้เขาก็เล่าให้ฟังนะครับ บทความนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่า เคสของ GE ในการตั้งเป้าเนี่ยเขาใช้วิธีการแบบนี้ คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจถัดไปเนี่ยคือมันมีงานวิจัยของอาจารย์ ผมอาจจะอ่านชื่อท่านไม่ถูกนะครับ เจิร์จกับมาร์ชนะครับในปี 1963 เนี่ย เขาบอกว่าเวลาองค์กรเนี่ยจะตั้งเป้าเนี่ยเขาใช้อะไรมาเป็นตัวเลขนะสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าเป้าหมายของยอดขายในปี 2020 เป็นเท่าไหร่หรือในปีหน้าเป็นเท่าไหร่เนี่ย โลกส่วนใหญ่เนี่ยนะเราจะใช้หลักการ 3 หลักการนี้มาเป็นตัวยึดในการตั้งเป้าหมาย หลักการที่ 1 คือ เอาเป้าในปีที่แล้วเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง เช่นปีที่แล้วเคยขายได้100 ล้าน ปีนี้เราก็อาจจะเอา100 ล้านนั้นมาเป็นตัวปรับ คือไม่จำเป็นต้องเท่ากับปีที่แล้วนะ แต่เราจะเริ่มจากตัวเลขนั้นก่อน คือเอาเป้าหมายของเราในอดีตนะ ในอดีตเราเคยตั้ง100 ล้านมาทุกปี ปีนี้เราอาจจะตั้ง100 ล้านเหมือนกันนะ อันที่ 2 คือเอา actual คือสิ่งที่เราทำได้ในอดีตอ่ะสมมุติว่าปีที่แล้วทำได้ 80 ล้าน ปีนี้ก็เราก็จะอาจจะเริ่มจากเลข 80 ล้านมาเป็นตัวปรับ มาเป็นตัวเริ่มอ่ะตัวตั้งว่าเอาถ้าปีนี้เหมือนปีที่แล้วเราก็น่าจะขายได้เท่าเดิมเนอะอาจจะบวกลบนิดหน่อยเอาไปสัก 90 ล้านก็แล้วกันอะไรเงี้ย หรืออันที่ 3 เราใช้บริษัทคู่เทียบของเราที่ทำได้ในอดีต เช่น คู่แข่งอ่ะเขามีทรัพยากรใกล้เคียงกับเราแข่งกันมาตลอด ปีที่แล้วเขาได้ 120 ล้านนะ ปีนี้เราก็จะอาจจะเอาตัวเลข 120 ล้านที่คู่แข่งก็ทำได้ในอดีตเนี่ยมาเป็นตัวเทียบมาเป็นตัวปรับว่าเราควรจะตั้งเป้าเท่าไหร่นะ อันนี้ก็คือหลักการทั่วไปที่บริษัทส่วนใหญ่หรือเอาเป็นว่าคนส่วนใหญ่ที่ใช้ แม้กระทั่งนะนี้ผมต่อยอดให้ในบทความไม่ได้บอกเนี่ย เวลาผมตั้ง OKR ของผมในปี 2020 เนี่ย ผมใช้ทั้ง 3 อันเลยนะอาจจะข้อ 3 อาจจะไม่ได้ใช้มากนัก แต่ข้อ 1 ข้อ2ในใช้คือเป้าหมายผมเคยตั้ง OKR ปีที่แล้วไว้เท่าไหร่ อย่างเช่นอ่านหนังสือเนี่ย ทุกปีผมตั้ง 52 เล่ม เพราะฉะนั้นปีนี้ผมก็เอาตัวเลขที่เคยตั้งในปีที่ผ่านมา 5 ปีเนี่ยผมก็ตั้ง 52 เล่มเหมือนเดิม หรือการวิ่งเนี่ย ปีที่แล้วผมอาจจะตั้งไว้1ปีก่อนหน้านั้นตั้งไว้ 1,000 กิโลเมตรต่อปี ปีนี้มาเป็น 1,200 ทำไมผมถึงตั้ง 1,200 เพราะว่าผมเอาสิ่งที่ผมทำได้อดีต เพราะผมเคยวิ่งได้เกิน 1,000 ละ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะขยับขึ้น เพราะนั้นผมก็เอาสิ่งที่ทำได้ในอดีตมาเป็นตัวตั้งนะแต่ข้อที่3เนี่ยคู่เทียบผมไม่ได้เทียบกับใครนะ เพราะว่า OKR มันเป็นเฉพาะตัวของผมเนี่ยก็เลยไม่ได้มีคู่เทียบอะไรมากมายนะครับ แต่ในธุรกิจเนี่ยอาจจะมีการเทียบกันได้ไม่ยากนักนะครับ สำหรับแจ็คเวลช์นะครับอดีตที่บอกนะผู้บริหารของ GE เนี่ยเขาตั้งเป้าง่ายๆเลยฮะเขาบอกว่าเขาจะต้องเป็นที่ 1 หรือที่ 2 ในทุกอุตสาหกรรมที่เขาเข้าไปแข่งขัน คือ GE ไม่ได้ทำสินค้าหรือบริการแค่ตลาดเดียว เขาทำหลากหลายตลาด เพราะนั้นเนี่ย หลักการของ GE คือง่ายๆเลยฮะถ้าที่ไหนเขาไม่สามารถติด top 2 ได้เขาถอนตัว เขาเลิกแข่ง แล้วเขาจะได้ใช้ทรัพยากรที่มีจำกัดไปโฟกัสในสิ่งที่เขาทำได้ สุดๆทำได้ดีๆ ดีๆ ของเขาวัดได้ชัดเจนคือต้องเป็น top 2 นะที่ 1 หรือที่2บอกต่อมาเนี่ยแจ็คเวลก็ได้นำเอาแนวคิดทางญี่ปุ่นมาใช้เยอะนะครับ รวมทั้งแนวคิดที่เรียกว่า Six Sigma เนาะ Six Sigma ก็ผมอาจจะไม่ได้ต้องใช้เวลาเยอะนะ ไม่ถ้าอธิบายก็คงอีกนานเลย Six Sigma เป็นแนวคิดที่บอกว่าคุณจะต้องทำให้มีข้อผิดพลาดไม่เกิน 3.4 ครั้งต่อการโอกาสผิดพลาด 1 ล้านครั้งเอาไปง่ายๆแบบนั้นก็แล้วกันนะ แต่แจ็คเวลช์เรียกว่า bullet train thinking bullet train thinking คืออย่างนี้ฮะ ถ้าใครเคยไปญี่ปุ่นคงเคยได้นั่งชินคันเซ็นนะที่เป็นเขาเรียกว่า bullet train นะก็คือรถไฟที่มันเหมือนลูกกระสุนเลยอะพูดง่ายๆว่ามันเร็วมากเนี่ย นะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราไปตั้งเป้าง่ายๆเนี่ยนะ ว่า ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังก็ได้ครับ ในบทความก็เขียนครับ คือญี่ปุ่นอ่ะเขามีรถไฟที่วิ่งจากโตเกียวไปโอซาก้าซึ่งแต่ก่อนเนี่ยใช้เวลามากกว่า 6 ชั่วโมงนะ ถ้าเขาตั้งเป้าแบบง่ายๆเนี่ยก็จะบอกว่า ขอ จากที่เคยใช้เวลามากกว่า 6 ชั่วโมง ขอให้มันอยู่ภายใน 6 ชั่วโมงได้ไหม ซึ่งเขาบอกว่ามันก็คงทำได้นะอาจจะมีการปรับ วิธีการเช็คอิน ปรับนู่นปรับนี่นิดหน่อยนะครับ วิธีการโหลดผู้โดยสารขึ้นรถอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็คงได้มั้งภายใน 6 ชั่วโมง แต่ไม่ใช่แบบนั้นครับ ญี่ปุ่นไม่ได้ตั้งเป้าแบบนั้น ญี่ปุ่นตั้งเป้าบอกว่าจาก 6 ชั่วโมงเหลือ 3 ชั่วโมงครึ่งได้ไหม ซึ่งพอ 6 ชั่วโมงเหลือ 3 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันไปปรับแค่กระบวนการให้คนขึ้นรถเร็วขึ้นลงรถเร็วขึ้นมันไม่ได้ละ มันต้องเปลี่ยนความคิดใหม่เลยนะ มันก็เลยเกิดความคิดของ bullet train เกิดขึ้นใช่ไหม รถไฟที่มันแบบวิ่งเร็วอย่างกับลูกกระสุนเกิดขึ้นนะแจ็คเวลก็ชอบแนวคิดนี้มากครับนะ อย่างไรก็ตามนะ ถึงแม้ว่าแจ็คเวลจะเน้นการตั้งเป้าที่ท้าทายที่มันยาก แต่ระบบการตั้งเป้าเดิมก็ยังใช้อยู่นะ ผมชอบคำนี้ฮะในบทความก็เขียนไว้นะครับเขาบอกว่าไอ้ traditional goal เนี่ย คือบทตั้งเป้าธรรมดาไม่ต้องยากท้าทายอะไรเนี่ย มันเป็นการตั้งเป้าสำหรับวันนี้ for today แต่ stretch goal อ่ะคือเป้าที่มันท้าทายเป้าที่มันยากเนี่ย มันคือการตั้งเป้า for tomorrow ก็คือตั้งเป้าเพื่ออนาคต นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ผลปรากฏว่าอย่างนี้ครับ Stretch goal ของสมัยแจ็คเวลใน GE เขาเลยตั้งเป้าบอกว่า เอา ROE ROE มาจากคำว่า Return on Equity นะ ขอ ROE สัก 20%บางคนบอก 20%ไม่เห็นยากเลย ต้องดูค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมก่อนครับ อุตสาหกรรมเนี่ยมีค่าเฉลี่ย ROE อยู่แค่ 13.2%เท่านั้นนะ เพราะนั้น 20%ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ที่เราจะแบบชนะค่าเฉลี่ยเยอะขนาดนั้นนะเยอะเกือบเกือบจะเท่าหนึ่งด้วยซ้ำนะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ผลปรากฏว่าทำได้ไม่ถึง 20 นะ แต่ทำได้ถึง 18.7%ก็ถือว่าน่าประทับใจอย่างมากสำหรับ GE แล้วการที่ตั้งเป้าแบบนี้แล้วทำได้ประมาณนี้เขาคำนวณออกมาว่าในช่วงระยะเวลาที่เขาตั้งเป้าหมายเนี่ยคือในปี 1996 ถึงในปี 2000 เนี่ยนะ GE สามารถ save เงินได้ถึง 12 billion ดอลลาร์นะ 12,000 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งโอ้โห มหาศาลนะครับ มหาศาล นอกจาก GE แล้วถามว่ามีเคสอื่นๆ อีกหรือไม่นะ ก็ต้องบอกว่ามีอีกครับ Common Health Corporation นะครับ ก็ทำน่าจะเกี่ยวข้องกับทางด้านสาธารณสุขเนี่ยเขาตั้งเป้าหมายอย่างนี้ฮะเขาลงทุนในการตั้งเป้าหมายที่ท้าทายเนี่ย900,000เหรียญนะครับ แต่เขาสามารถได้รับผลลัพธ์ออกมาเนี่ย3ล้านเหรียญในปีแรกแล้ว 7 ล้านเหรียญในปีที่ 2 ในรายละเอียดเขาไม่ได้บอกไว้นะว่าตั้งเป้าอะไร แต่ว่าสรุปว่าเขามีการลงทุนปรับเปลี่ยนกระบวนการแล้วก็ตั้งเป้าหมายให้มันท้าทายเนี่ยลงทุนไป 900,000 แต่ว่าปีแรกก็คืนทุนแล้วนะเพราะว่าได้ 3 ล้านเหรียญแล้วก็ปีที่ 2 ได้ 7 ล้านเหรียญหรือแม้กระทั่งโตโยต้านะครับในปี 1997 ถึงปี 2001 เนี่ยเขาตั้งเป้าท้าทายเหมือนกันนะครับเขาได้เงินกลับคืนมาในรูปของ cost saving นะก็คือสามารถประหยัดเงินไปได้ถึง 100 ล้านเหรียญสหรัฐนะในช่วงเวลาแค่ 2 ปีเท่านั้นนั่นก็เป็นเคสต่างๆ นานาที่บอกว่าการตั้งเป้าที่ท้าทายเนี่ยมันก็ส่งผลประโยชน์ต่างๆนะครับ อย่างไรก็ตามมันมีข้อเสียอย่างที่บอกนะบทความนี้เขาไม่ได้พูดถึงแค่ possibility เขาพูดถึง risk ด้วยหรือความเสี่ยงด้วยนะเขาบอกว่าเวลาเราตั้งเป้าที่มันเป็น stretch goal เนี่ยการตั้งเป้าที่ท้าทายเนี่ยข้อแรกนะมันจะสร้างความกลัวครับแล้วพอกลัวในคนบอกโหมันยากเกินไป มันอาจจะเกิดอาการต่อต้านโอ้โหแกตั้งนี้มาทำเองดีกว่า ฉันไม่ทำหรอกอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราต้องระวังด้วยนะครับ การตั้งเป้าท้าทายมันไม่ได้แบบทำให้ทุกคนแบบฮึดขึ้นมาอย่างเดียว มันจะมีคนที่กลัวแล้วก็อาจจะเกิดการต่อต้านได้ ข้อที่2นะที่เป็นข้อเสียนะคือเขาบอกว่าถ้าเกิดทำท้าทายแล้วมันไม่ถึงเนี่ย มันจะรู้สึกแย่นะ แล้วมันจะรู้สึกสูญเสียความเชื่อมั่น เขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยบางทีมันจะแย่กว่าไม่มีเป้าหมายนะ คือพอทำเป้าที่มันท้าทายเนี่ยมันจะเกิด backfire backfire คือแบบมันกลับข้างกันเลย คือแบบพอทำดำทำแล้วทำไม่ได้ มันจะรู้สึก feel แบบ feel down เขาบอกโดยเฉพาะ goal ที่มันเป็น all or nothing อ่ะได้กับไม่ได้อ่ะเช่นเราตั้งเป้าบอกว่าอ่ะเมื่อกี้ ถ้าเราบอกว่า ROE ต้อง 20% สมมุตินะ ถ้าไม่ได้เนี่ยคุณอดได้เงินเดือนขึ้นเลยเงี้ย โอ้โห คนจะแบบเซ็งมาก สมมุติทำได้ 15% 13% 12% อะไรเงี้ย คนจะเซ็งมาก เพราะมันไม่ได้ หรือแม้กระทั่งทำได้ 18.7% แต่ว่าไม่ได้โบนัสนะ สมมุตินะ คนก็อาจจะเซ็งนะครับ แล้วดีกว่ามันแย่กว่าไม่มีเป้าอีกด้วยซ้ำนะ อันที่ 3 คือ การตั้งเป้าโดยเฉพาะการตั้งเป้าในการทำงานที่มันท้าทายเนี่ยเขาบอกมันอาจจะทำลาย work life balance โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราใช้ stretch goal เป็นระยะเวลานาน คือมันเหมือนคนวิ่งแข่งแล้ววิ่งไม่หยุดนะครับ พอวิ่งไม่หยุดเนี่ยเขาบอกว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยพนักงานเองเนี่ยไม่กลับบ้านเลยอ่ะคือต้องการทะลุเป้าทะลุเป้าทะลุเป้าอย่างเดียวทุกอย่างมีเป้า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 หมดเลย เพราะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์กับครอบครัวหรือเรื่องของสุขภาพของพนักงานอาจจะมีความเสี่ยงนะครับ อันนี้ก็บทความเขียนไว้นะครับ เป็นข้อเสียของ stretch goal นะ คราวนี้ในบทความก็อ้างอิงถึงงานวิจัยอื่นๆด้วยนะครับ คุณ <coughs> พูดถึงงานวิจัยของคุณแฮร์รี่เลวินสันนะครับ บอกว่า เวลาเราจะตั้งเป้าหมายเนี่ยนะ มีหลักการ 2 ข้อ 1 คือจริงๆ การตั้งเป้าเป็นทีมเนี่ยจะได้ผลกว่าการตั้งเป้าแบบเดี่ยวๆ ผมก็ไม่ได้ว่าเอ้ยห้ามตั้งเป้าเดี่ยวนะครับ ผมว่ามันแล้วแต่งานส่วนตัวผม แต่ว่า ในบทความนี้เขาก็แนะนำว่าทำเป็น team goal เนี่ยจะ work กว่าเป็น individual goal แล้วใน team goal เองนะครับ ข้อที่2เนี่ยเขาบอกให้ช่วยกันคิด อย่าไม่ใช่ว่า team goal แต่ว่า manager เป็นคนคิดคนเดียว อันนี้ก็จะไม่ work นะ เรื่องสุดท้ายสำหรับบทความนี้นะครับ ที่ผมนำมาสรุปให้ฟัง คือเขาบอกว่าวิธีการตั้ง stretch goal ให้ได้ผลเนี่ยมีอยู่ 2 วิธีหลักๆ วิธีแรกเนี่ยให้เรารักษาความภูมิใจพนักงานนะ หลักการคืองี้จะรักษาความภูมิใจพนักงานคือ อย่าไปทำโทษถ้าทำไม่ถึงนะคืออันนี้ผมเวลาผมสอนเรื่อง KPI เรื่องการตั้งเป้าหมายผมก็พูดอยู่เสมอนะว่าถ้าไปผูกติดกับการทำโทษเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ work เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปทำไม่ถึงไม่ใช่ทำโทษนะ แล้วบางคนบอกเอาทำไม่ถึงให้ชมหรือไงไม่ใช่นะเขาบอกให้พิจารณาดูว่าข้อที่1นะมีความก้าวหน้าป่ะเขาทำได้ดีขึ้นกว่าเดิมป่ะ ข้อที่ 2คำว่าดีเนี่ยให้เทียบกับคู่แข่งนะว่าดีขึ้นดีขึ้นยังไง ถ้าเทียบกับคู่แข่ง นะ และที่3เนี่ยให้เราสังเกตด้วยนะว่าตั้งเป้าที่ยากสำหรับพนักงานเราเนี่ยมันทำให้ performance เขาดีขึ้นจริงไหมนะอันนี้คือหน้าที่ของผู้บริหารที่ต้องดูนะครับ ข้อที่2นะเขาบอกว่าเข้าใจความเกี่ยวข้อง และอนุญาตให้มีส่วนร่วม แปลว่า goal ส่วนใหญ่เนี่ยควรจะตั้งแล้ว มี involvement จากหลาย ๆ ฝ่ายนะ เพราะว่าเขาบอกว่า goal สมมุติยอดขายเนี่ยมันไม่ใช่ของพนักงานขายคนเดียวหรอก มันเริ่มตั้งแต่ฝ่ายผลิต มันต้องเริ่มตั้งแต่อะไรต่อหลายต่อมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะ ก็ทำหน้าที่นะ ผมพยายามนะ ผมอ่านบทความอยู่แล้วละครับ บทความวิจัยยิ่งเขียนบทความทำวิจัยอะไรเงี้ย บทความพวกนี้ ก็ถูกเขียนมา แต่ว่า มันอยู่ในรูปแบบที่ผมว่าสำหรับคนที่เป็นอาจารย์หรือคนเป็นนักวิชาการก็คงคุ้นเคย แต่สำหรับคนที่เป็น คนทำงานเนี่ยคงไม่ได้หยิบบทความพวกนี้มาอ่านหรอกครับ เพราะมันมีสมการมันมีความเป็นวิชาการสูงมากอะ่ะต้องบอกแบบนั้นนะครับ เพราะนั้น ก็อยากที่จะมีโอกาสอ่านอยู่แล้วนะครับ ก็อยากที่จะมาอ่านแล้วก็มาเล่าให้ฟังสั้นๆ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ยังไม่ถึงกับสัญญาว่าอยากจะทำให้ได้สัปดาห์ละเรื่องนะ แต่มีความตั้งใจก็แล้วกันนะครับ ว่าอย่างน้อยๆสัปดาห์หนึ่งจะมีเรื่องแบบแนววิชาการที่ย่อยมาแล้ว ให้แล้วก็มาเล่าให้ฟังมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์ก็แล้วกัน เอาเป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับ ยังไม่ถึงกับขนาดจะเป็นแบบเหมือน Weekend Entrepreneur นะ ทุกวันไหนวันไหนไม่ถึงขนาดนั้น แต่วันหนึ่งไม่แน่ในอนาคตอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์อีกหนึ่งตอนนะครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.